อยู่พินงามปานพระอินทร์มาโพดต่างกันโพดกับผู้อยู่เฮือนต่างกันหลาย ตรงทางเมื่อแม่นอีหลีบ่อาย ว่าอยากได้น้องสลาคน งาม ผู้บ่าวเมียปล่อยเมียเศร้าปล่อยเศร้าดา เมียเศร้าว่าไปมาจนเกินทำบอกกังวลที่ยังดอกอายคนงามเมียเมื่อยตามเฝ้าแท้ แม่นบ่นอ
เจ้า เงินเงินเงิน เงิน เอา เงินเงิน อาจารย์ไอ้จมยังเอาพวกนั้นเป็นตัวมาประจันเลยอาจารย์ในวันนี้ตอบสนองให้ถ้าบ่มีขอโทษขอไปหลายๆประจันทำถึงกันเด้อเด้อ ตอนนี้
จบเพลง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 
เจ้า อาจจะฟังด้วยจัดเลย เอาจะเพลงบ่ขอหลาย เด้อขอเพลงเดียวแมนความบ่เถียง
สองสอง เอาไปสามสอง
เด้อ
สาวหอบสองว่าสนใจจับจองสาวหอบสองนางอำลายว่าสาวขึ้นใหม่วัยรุ่นหอบหนึ่งยังอาย
เด้อ เด้อ เอาถามก่อนผู้ใดสมัครสมโอนี่ยกมือขึ้นสมัครสมโอ โอ้มีผู้เดียวพอใจเด้ขนาดนี้
แต่งดังให้คม นมแม่ใหญ่ปานมากสมโอ น้องบอกเคยใส่สิ่งที่หล่อใจเกินตรงน้องบอกเคยใส่สิ่งที่หล่อใจเกินโตเว่าอีหลีบอกคนโก บ่ได้แต่งแต่งามโดนใจ น้องสวยน้องงามขนาดคนนวลน้อยกินขาดอยากขอเป็นทาสว่าไป อยากมาเป็นคู่อยู่กับน้องจริงเลยได้ อยากมาเป็นคู่อยู่กับน้องจริงเลยได้เป้ามาแต่งไว้ไว้ผู้สาวยุคใหม่ลูกมี ผู้สาวหอบสองน้องเคยมีผัวผ่านมาเคยมีครอบครัวว่าผัวมาหลายปียังทรงคุณค่าอยู่ในสายตาไอ้ว่าโออีหลี ยังทรงคุณค่าอยู่ในสายตาไอ้ว่าโออีหลีหากแม่นไอ้บ่ตีน้องก็ยินดี จะแต่งงาน
จบเพลงแล้วก็ต่ออีกเพลงหนึ่งเลยนะอันนี้เดือดเดิมนะ
ต่อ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 
เพลงแต่ยังไม่ได้อยู่
ผู้บ่าวเมียปล่อยผู้บ่าวเมียปล่อย
เมียปล่อยน้องบ่าวเมียปล่อยบ่าว ผัวปล่อยอยู่นี่นะย่องกันไปกันมาเนี่ยจะงอจะเอาผัวไปข้างไว้
ไปเศษนั่นสิบเพลงนั่นนี่นะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้สิเพลง
จำแยก
บ่ได้ลงบ่
บ่ได้สิเพลง
จะว้าว
มันบ่ได้สิเพลง
อย่า
บ่ตัวบ่ได้สิเพลงโอเค เจ็ด
ไอ้ อาจจะได้ตั้งเฮียตองบวกกับเจสมมบริษัทเลย
ผู้บ่าวเมียปล่อย
บ่าวเมียปล่อย
บ่เอาแนวไว้แม่บ่น้อสาวคนคืออายหายากเด้อแถวเฮามีไผ เที่ยวแน่ผู้บ่าวเมียปอ มาเห็นน้องใจของใจข้างามแท้เวลาเบิ่งหน้าตางามยอม ถือใจแหงถือใจผู้บ่าวเมียบอก ใจไอ้ลอยอยากหอมแก้มน้อง นาง แม่ยุพินงามปานพระอินทร์มาโพดต่างกันโพดผู้อยู่ต่างกันลายลงทางเมืองโอ้ยจังแม่ถือใจ อายอยากได้เด้อน้องลาเด้อ ผู้บ่าวเมียบอดเมียสบอยเศร้าดา เมียสว่างไปมาเขาข้านทาง อย่ากังวลเพียงเดือคนงาม เมียเมื่อยตามคนงามอย่าน้อย ใจ
เฮ้ยเฮ้ย
มักผู้สาวเมียเพิ่น มักผู้สาวเมียเพิ่น
เอามักผู้สาวเมียเพิ่นมาสั่นเด้อเอายิงหรือใส่ไอ้เฮา
ผู้ชาย
เอาผู้ใส่มาสั่นเด้อเอามักผู้สาวเมียเพิ่นก็ตัวเด้อตามกับขอเอาผู้ใส่เด้อจัดเด้อ
สองสอง
เอายินดีต้อนรับประธานบรรดาแขกเฮาที่เดินทางมาฮอดตอนถึงได้เอามาสร้างกันดีกว่าบ่มามาเด้อก็ยินดีต้อนรับประธานเด้อก็ได้ได้ได้
ผู้สาวเมียเพิ่นมันมาฮอดแล้วอยากได้แนวนำหลายเด เมียเพิ่นเบิ่งก่อนได้มีแต่บ งามเปิ้นเวินคิดอยากเอิ้นยานพวกเพิ่นสิมาเห็นน้องงามเด่นงามเหมือนดังดาลาอยากมาเป็นผู้กองเนื้อเย็นได้พบน้องเหตุให้หัวใจอายกระเด็นน้องงามเด่นงามถือกอกถือใจแม่นมีผู้ใดคืองามแต่งามว่าลูกสามสี่ห้าน้องแก้วตายังงามลาผู้สาวแถวนี้สู่ความงามเจ้าบ่ได้อายมักหลายเด้อน้องลาเขาแอผู้สาวเมียเพิ่นงามหลายเด้เดลาผู้บ่ว่าอายนี่นามักน้องแงคันบ่มีผัวที่กายนามาแต่งมักน้องแห้งๆเด้อผู้สาวเมียเพิ่น
เฮ้ยไหนเอาจะไหนเดี๋ยวเอาก็บอกกันอะไร
ถิ่มได้ถิ่มไป
ฮะ
แป๊บนึงถิ่มได้ถิ่มไป
เอาทีมได้ทีมไปเอารอบสุดท้ายเด้อน้องไอ้เนาะเอาเจ้าของออกมาเปิ้นขอมาเลยเฮ็ดให้เห็นใจนำกันอีกตัวหนึ่งเด้อจันเด้อ
ยัง
เออ
ยัง
เอาพวกขากับบ่จักสิว่ายังอีกห้าเนาะ
เรียซี่
เอาขึ้นนี่ก็ไม่เซิงหรอกว่าซั่น
ลืมน้องลืมได้ก็ลืมไปซะบ่ต้องกลับมาทำท่าเห็นอกเห็นใจเมื่อตั้งใจตัดก็อย่าให้เหลือเยื่อใยน้องเองก็หูเต็มใจว่าอายอยากไปเต็มที่หากน้องบ่มีแนวใดดอกนาตลอดเวลาที่คบกันมาหลายปีเฮาคบกันมานั่นนางบ่มีหยังดี เมื่อพบคนที่หังมี ทิ้งน้องคนนี้ไปเลยเด้อ
ทิม
สะใภ้อนาถา
ไปแล้วนะ
สะใภ้อนาถา
เสียงก็
สะใภ้อนาถา
ทั้งไอ้สิบ
สะใภ้อนาถาบ่
สะใภ้อนาถามาสั่นได้ เอาก็ต้องน้องตามคำขอ เด้ อาจจะเฝ้าเด้อไอเด้อผู้ขากระสอกับทั้งวิธีละเดี๋ยวนี้ เอาพระเจ้าพระเจ้าเด้อเจ้าของพ่อเผาในไอ้กี้เอ้ยอายุใสมหาผู้ขาในอีกบัดหนึ่งเด้อขนาดเด้อ เอานั้นพระเจ้าภาพใหญ่จะดีเอาเจ้าเดินทางมหาผู้ขาในบัดหนึ่งเด้อ
นอนมาสายแดน จูงแขนมาร่วมชายคา สะใภ้แสนอนาถา ที่ไม่อยากเทียงเสียงตา ใจ งานสู่เมื่อสุดานยังว่าคานอยู่เครื่องข้าวสาร อย่าเมากระแทกแดกนั้นแต่ละวันสักเสียงเหียนใส ก้มหน้ารับฟัง เพราะยังหักแพงลูกชาย จำนน ให้จิกหัวใจ ย้อนหัวใจแพงลูกชายเพิ่น
โอ้ยเฮ็ดคักแน่ได้ยาวสั้นลงได้
เอาจะได้ เอา เอายังอีกสามลมสั้นเปอร์เซ็นต์
เหลือสามเหลือสาม
ไอ้กี้เอ้ยได้ อันตั้งกี้กับเวลาเฮานั่งมาตั้งนี้เลยเด้อไอ้เด้อ
สามเหรอ
เออเหลือสาม
เอาผัวไปขังเพลงหนึ่ง
เอาผัวไปฝังเอาผัวไปฝังเอาผัวไปฝังฮะ ข่อยบ่สั่งเมียกินเหล้ากับเบียร์ ได้เอาผัวเอาเมียไปขังได้จัดเด้อ
แม่ตัว
ไอ้
ยาแล้วครับขับมันบ่มี
เข้าอยากขึ้นเข้าอยากขึ้น
ไป
เอาผัวไปขังเอาผัวไปขังเอาผัวไปขัง ผัวบอกบ่ฟังเอาผัวไปขังให้ผัวเปลี่ยนใจ เอาผัวเจ้าสู่ยามเมียบ่อยู่มันเที่ยวมันไป ผัวบ่ห่วงใย นำลูกนำเมียเลย เงินคำเมียหามาได้ เงินคำเมียหามาได้ผัวเอาไปจนเกลี้ยงอ้อยซอยบ่เหลือหยังแค่ เพียงเล็กน้อยเล็กมาเล็กน้อยเล็กน้อยผัวข่อยก็สั่งเป็นเอาผัวไปขังเอาผัวไปขังเอาผัวไปขัง ผัวบอกบ่ฟังเอาผัวไปขังให้มันสะใจ เอาผัวหน้าด้านได้ผัวขี้ข้านจักสิเฮ็ดแนวใด มันเที่ยวมันไป ตามใจที่มันเกิดมา ได้ผัวดีมีสีแก่นาได้ผัวมาก็บอกคือหมู่ได้เทื่อเดียวก็ได้ผัวเจ้าสู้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 เมียบ่หูแต่บ่
ได้ ได้ เอายังอีกสองผลงานเพลงบริษัทได้ทั้งทีมงานเด้อ
ลงมักเมียเขา
ได้ เอาลงทางเมียเขาต้นฉบับเด้อจันเด้อได้ อาเจ้าของหอพระอดใจแล้วนั่งบริษัทนะจะได้ก็เห็นใจน้ำกันเด้อจันเด้อเอามานี่แบ่งกันเล่นแบ่งกันกินแบ่งกันมวนแบ่งกันเส้นนะกันไหนแน่ไอ้จะได้ก็เห็นใจทั้งเจ้าภาพเห็นใจทั้งทีมงานเราเองท่านหนึ่งเด้อทั้งท่านเฮียตองเอาพระเจ้าสมบูรณ์ทีมงานของคณะของท่านได้ เอาเรื่องของเมียเขา
บ่
<laughs>
อายน้อง